สวัสดีค่ะวันนี้ขอร้องหนึ่งเพลงนะคะบอกฉันสักคำว่าเธอทำอย่างไรให้ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักจะอมีคิดว่าจะรักได้มากมาย ธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจกับความรู้สึกที่ฉันมี <c oughs> เคยรักมากเท่าไหร่ก็ยังรักได้อีกไ <c oughs> ม่รู้ว่าเป็นอย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น <c oughs> ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้เธอตามเต็ตสิ่งดีดี ให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงใหจะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไปยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอมาใจ ก็ฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูหิอหรอไปก็คงเป็นเธอเธอที่มีเรื่องราวใหม่มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตคุงคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจและได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาทีมมีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเติมสิ่งดีๆให้ทุกคนที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงใดจะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไปยิ่งพบได้ยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอมดใจ Uh huh. uh huh. แต่งจะพบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้จะตมิมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกคนที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ 다 이제니만난저난스크핑다. 저미터저미찬미간ตลอด봐잉พบ자잉다루작잉락터마자이.